เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้มาพูดถึงเรื่องของเกม Ghost of Yotei นะครับ ก็เป็นเกมภาคต่อของ Ghost of Tsushima นะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวซามูไรญี่ปุ่น ก็ทีนี้เนี่ยพอภาคหนึ่งจบไปนะครับ ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างดีนะครับ แบบว่าโอ้โห ภาคต่อต้องมาแล้วอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งแน่นอนผมก็เล่นนะฮะ ผมเนี่ยไม่ได้เล่นใน PC ผมเล่นใน PlayStation นะครับ PlayStation นั่นแหละ และทีนี้ครับทางทีมงานเขาเนี่ยก็ได้ปล่อยตัวอย่างของภาคต่อนะครับ ก็เป็น Ghost of Yotei มาธีมของภาคนี้เนี่ยเป็นธีมสีเหลืองออกเขียวนิดนึง ซึ่งเป็นอะไรที่ผมชอบมาก คือแบบผมก็ชอบสีแบบนี้อยู่แล้ว มันน่าเล่นเอามากๆเลยนะครับ คือในตอนนั้นเนี่ยผมก็เกมนี้ออกเมื่อไหร่ซื้อมาเล่นแน่นอนนะถูกใจอะ แต่ทีนี้ครับเนื่องมาจากคลิปที่แล้วฮะที่ผมพูดว่า เกม Dragon Age เนี่ยทางผู้พัฒนาเขาอะ ได้ลาออกนะครับ จากการเป็นผู้เขียนบทนะฮะให้กับ Dragon Age ภาคต่อไปอะไรอย่างเงี้ย และทางผู้พัฒนานั้นน่ะ ได้มาเข้าร่วมครับกับเกมค่ายนี้ฮะที่ทำเกม Ghost of Yotei นะครับซึ่งเป็นประเด็นใหญ่นะที่เกมเมอร์เขาเนี่ยเฮ้ยแบบนี้เกมมันจะน่าเล่นเหรอวะแล้วเนื้อเรื่องมันจะแบบไม่ woke ไม่อะไรใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเกมเมอร์ส่วนใหญ่เขาไปทางนั้นแล้วอ่ะก็นั่นแหละครับคือมันก็มีประเด็นเยอะไงคนเขียนเก่าของ Dragon Age อ่ะคือทำเกม woke อ่ะแล้วพอมาค่าย Ghost of Yotei อะไรอย่างเงี้ยคนเขาก็ต้องแบบเอียนกันอยู่แล้วอ่ะเอ้ยมาค่ายนี้แล้วเหรออะไรเงี้ยคือไอ้ประเด็นนี้เนี่ยผมได้ทำการโพสต์ลงไปในชุมชนของผมนะฮะก็มีคนให้ความสนใจนะครับ บางคนเขาก็บอกว่าโอ้น่าจะเจ๊งแล้วล่ะดูทรงแล้วเพราะว่าไม่ต้องมาใส่อะไอ้ DEI อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องการนะครับเราต้องการความสนุกแล้วก็เนื้อเรื่องที่เข้มข้นนะเหมือนภาคหนึ่งอ่ะขอแบบนั้นเลยอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าทำให้มันพีคกว่าได้ไหมนิดนึงอะไรเงี้ยคงเป็นประมาณนั้นมั้งภาคหนึ่งน่ะสนุกมากก็เป็นจินซาไคนะฮะส่วนภาค2เนี่ยเป็นตัวเอกนำคือผู้หญิงนะครับเราไม่ได้แอนตี้ผู้หญิงนะ ผมยังบอกตั้งแต่แรกเลยว่าตอนเกมออกมาใหม่ๆอ่ะน่าเล่นมากคือธีมเขียวกับเหลืองอ่ะมันผสมปนเปกันอ่ะแล้วตัวเอกผู้หญิงอ่ะมีเอกลักษณ์เป็นชาวญี่ปุ่นจ๋าๆเลยโอ้โหอยากเล่นมากๆแต่แล้วก็นั่นแหละฮะ ไอคนเขียนบทนะครับ Dragon Age นะก็ได้เข้ามาทำการเขียนบทให้กับเกมนี้แล้วมั้ง ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ตามกันไป ในส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่าต้องรอเกมออกแล้วรอดูรีวิวอีกทีหนึ่งอ่ะเพราะว่า ผมไม่อยากจะแบบ pre-order วันแรกแล้วอ่ะช่วงเนี้ยเกม Triple A ของฝั่งตะวันตกอ่ะ ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังหรอวะเกมสมัยเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แค่นี้เนี่ยก็มาพูดข้อมูลเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม